ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญสิบ บาทนะครับสองสีนะครับวาระที่ห้านะครับครบร้อยปีโรงพยาบาลกลางนะครับสำนักการแพทย์นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคาสิบ บาทนะครับไม่ขัดเงานะครับ วงขอบเหรียญนะครับ ด้านนอกนะครับมีเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับนี่ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันสักนิดนึงนะครับเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกแต่ว่าก็ รูปแบบก็เหมือนเหรียญสิบบาทเราทั่วไปนะครับ ครับอ่ะ นะครับ ครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ยี่สิบหกมิลลิเมตรก็ไม่ต่างจากเหรียญ ทั่วไปนะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาจุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสองพระองค์นะครับ พินพระพักตร์นะครับตรงนะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงสลอง พระองค์สากลนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวานะครับ มีข้อความ ว่ารัชกาลที่ห้านะครับด้านซ้ายมีข้อความ ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เบื้องบนนะครับมีเครื่องหมายสัญลักษณ์นะครับ จักรีนะครับบรมราชวงศ์นะครับโดยมี กระหนนะครับ กลายเคลือบเถา นะครับ อยู่บนอยู่เบื้องล่างนะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับในลักษณะของด้านหลังจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับขออนุญาตนะครับมานิดนึงนะครับไหมครับ ครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีข้อ มีเครื่องหมายนะครับ ของโรงพยาบาลกลางนะครับสำนัก การแพทย์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรูปพระอินทร์นะครับทรง ช้างนะครับเอราวัณนะครับ มีก้อนเมฆ รองรับอยู่เบื้องล่างนะครับ และมีรูป งูพันคบเพลิงนะครับ อยู่ด้านขวาและอยู่ด้านซ้ายนะครับ ของช้างเอราวัณนะครับ ภายในวงเหรียญขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่า ร้อยปีนะครับโรงพยาบาลกลางนะครับสำนักการแพทย์นะครับ ของปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ และปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เบื้องล่าง มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ และ มีข้อความบอก ราคาว่าสิบ บาทโดยมีนะครับจำยามนะครับขั้นระหว่าง ข้อความเบื้องบนนะครับกับ เบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของวาระนะครับ วันที่ครบรอบวาระวันที่ยี่สิบสี่นะครับ พฤษภาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่สองล้านเหรียญนะครับ ครับอันนี้คือ เหรียญที่ระลึกนะครับ ที่สร้างขึ้นมาของ โรงพยาบาลกลางนะครับสำนัก การแพทย์นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ราคากันนะครับว่าราคา จะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ครับราคาหน้าเหรียญก็บอกว่าสิบบาทนะครับ แต่ราคาตามเพจนะครับหรือว่าตามเว็บไซต์นะครับหรือว่าตาม หนังสือกษัตริย์ไทยนะครับหนังสือ เหรียญนะครับพวกเหรียญพวกแบงค์นะครับ ก็ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ครับก็นี่ก็ได้หาซื้อมาให้พี่ๆน้องๆได้ ชมกันนะครับมันรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ เหรียญแบบ ที่ระลึกก็เริ่มจะมีแต่ว่าค่อนข้างที่จะซ้ำกันนะครับผมก็เลยไปหาซื้อมาบ้างนะครับหรือว่า เพื่อนๆที่เขามีเขาก็นำมาขายให้นะครับก็ได้นำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมนะครับก็อยู่ที่ว่า มีใครมีแบบแตกต่างจากที่ผมมีอย่างเงี้ยนะครับผมก็ จะรับซื้อมานะครับก็นำมารีวิวให้ ได้แฟนเพจของหนุน Channel ได้รับชมกันนะครับและรับทราบข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเวลาเราไปซื้อไปหากับเขาอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า มีการซื้อขายกันก็จะได้มีข้อมูลนะครับ เพื่อนำมา เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการจะซื้อขายกันนะครับไม่งั้นเราก็ อาจจะถูกเขาหลอกได้นะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งหรือว่ากด subscribe ให้หนุน Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนำเหรียญ เก่าเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญใหม่ๆที่มันมีราคา แปรผันมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ